ไปเบิ่งบอลเบิ่งนั่นลงไป โอ้ บอลน่ะได้หลายๆ กว่าหมู่นะ ไปเบิ่งฟุตบอลอยู่อันลีก เบิ่งฟุตบอลลีกมาแล้วนี่ <laughs> บ่ธรรมดา มารับจ้างถากหญ้า
อาชีพเสริม
ไม่ บ่หาเงิน เขาจะเอาเงินอะไรไปเที่ยว ต้องหาเงินตัว บ่ได้รวยมาแต่เกิดนะ ก็ได้เงินนำหาเงินนี่แหละไปเที่ยวก็ได้ รับจ้างนี่แหละ ผ่อนๆ ไว้ตัว อันนี้ก็ตากหญ้าจ้า รับงานกลางคืน บ่เห็นม้าเนาะตอนนั้นเนาะ ลืม เดี๋ยวมื้อหน้าถ่ายมาไปตัดต่อเอา อ๋อ ก็เป็นสิกล้าซื้อไอโฟนบ่ <laughs> ก็ต้องรู้เรื่องแน่
เอาจักนาทีนี่
พอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะ